ที่ภาคอีสาน ในคืนวันออกพรรษา หรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา บรรดาพ่อออก แม่ออก ผู้มีศรัทธา จะพากันไปถือศีลและร่วมกิจกรรมที่วัดตลอดคืน ทั้งนั่งสมาธิ เดินจงกรม และฟังเทศน์ที่พระท่านสลับกันขึ้นธรรมาสน์จนถึงเช้า แม่ออกคนหนึ่งกลับถึงบ้านหลังจากไปเนสัชชิกที่วัดมาตลอดคืน ด้วยใบหน้าอิ่มบุญ เมื่อพบหน้าหลานชาย หลานชายทักยายว่า เป็นจั่งใดล่ะยาย ไปวัดมามืดคืน เมื่อยบ่ บ่เมื่อยดอก มันอิ่มใจ ฟังพระเพิ่นเทศน์มืดคืนเลย เพิ่นเทศน์ได้จับใจอีหลี เพิ่นเทศน์ว่าจั่งใด เพิ่นเทศน์ดีคัก ดีจั่งใดล่ะยาย โฮ้ย จำบ่ได้ดอก ฮู้แต่ว่าดีหลาย หลานรำพึง โฮ้ย สิมีประโยชน์หยังน้อ อดสาตั้งใจไปอยู่มืดคืน บ่ได้ประโยชน์อิหยังเลย เจ้าบ่เข้าใจดอก เอาจั่งซี้ก็แล้วกัน ว่าแล้ว ยายก็ส่งตะกร้าสานใบหนึ่งให้หลานชาย แล้วสั่งว่า บักหล้าเอ้ย เจ้าเอากะต่านี่ไปตักน้ำมาให้ยายแหน่ หลาน แม่ใหญ่ คือให้เอากะต่าไปตักน้ำ มันสิได้น้ำได้จั่งใด ยายดุว่า ยายให้ไปตัก ก็ไปตักมาโลด แม้หลานชายจะงงงวย แต่เพราะเขาเป็นหลานที่ดีและเชื่อฟังยาย เขาจึงลงทุนหิ้วตะกร้าสานใบนั้นไปตักน้ำที่คลองเพื่อให้ยายสบายใจ แล้วจึงนำตะกร้ากลับมาหายาย ยายถามว่า เจ้าเห็นน้ำในกะต่าบ่นี่ ก็มันบ่มี ข้อยสิเห็นได้จั่งใด แล้วคิดต่อในใจว่า เฮ้ย ยายไปวัดหลาย เลยเพี้ยนแล้วล่ะ ยายมิได้สนใจท่าทีหลานชาย แต่กลับสั่งให้เขาสะบัดตะกร้านั้นแรงๆ จนน้ำกระเด็นออกมา บัดนี้เจ้าเห็นน้ำบ่ กะต่านี่มันคือสิอุ้มน้ำกลับมาบ่ได้ จั่งใดมันคือได้น้ำมาล่ะ กะต่าก็คือใจยาย มันเว้าบ่ได้ว่าเพิ่นเทศน์ว่าจั่งใด แต่คำสอนเพิ่นก็อยู่ในหัวยายนี่ล่ะ ฟังเทศน์แล้ว ใจมันใสขึ้น มันแจ้งขึ้น คือกะต่าที่ถืกน้ำ จั่งใดจั่งใด มันก็สะอาดขึ้นล่ะ บัดนี้เข้าใจขึ้นบ่ บักหล้าเอ้ย